พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามีถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ พระธรรมทั้งหมดทั้งปวงนี้เริ่มต้นจากไหน เริ่มต้นจาก สูตรแรกที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงก็คือธรรมจักกัปปวัตนสูตร ธรรมจักกัปปวัตนสูตรจึงเป็นสูตรที่เริ่มต้นแห่งธรรมะทั้งปวงของพระพุทธเจ้า ถือว่าเป็นขอบข่ายกรอบธรรมะของพระพุทธเจ้า ธรรมทั้งปวงก็เริ่มต้นจากจุดนี้นี่เอง ซึ่งเมื่อกล่าวโดยย่อ พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้อยู่3ทาง ทางย่อหย่อนเกินไป ทางเคร่งตึงเกินไป และทางสายกลาง ในทาง3ทางนี้พระพุทธเจ้าทรงแนะนำ ให้ดำเนินตามทางสายที่3เรียกว่าทางสายกลาง คำว่าย่อหย่อนนั้นหมายถึง การตกลงไปอยู่กับกระแสแห่งอารมณ์แห่งความคิดแห่งความนึกคิดปรุงแต่ง หมายความว่าอารมณ์ความนึกคิดปรุงแต่งนั้นเกิดอยู่ตลอดเวลา แล้วเราก็ เพลินกับอารมณ์เพลินกับความรู้สึกเหล่านั้น เช่นมีความสุขเกิดขึ้น ก็ ยินดีเพลิดเพลินกับความสุขนั้นอย่างเต็มที่ หรือว่ามีความทุกข์เกิดขึ้น ก็เกิดความเคร่งเครียด มีความทุกข์ทับถมยิ่งยิ่งขึ้นไปจนหาทางออกไม่เจอ นี่เรียกว่าเป็นการไหลไปตามกระแสแห่งอารมณ์แห่งความรู้สึกแห่งความนึกคิด พระพุทธเจ้าทรงให้หลีกเว้นไม่เดินตามสายนี้ สายที่สองก็คือเคร่งตึงเกินไป หมายถึงการเก็บกดกัก ทำให้จิตนั้นไม่รับรู้เรื่องราวอย่างอื่น โดยการทำให้จิตนั้น แนบแน่นอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเดียว โดยที่ไม่สนใจสิ่งรอบข้าง กลายเป็นคนเก็บกดหรือว่าหมกมุ่นอยู่ในอารมณ์อย่างหนึ่งอย่างเดียว โดยที่ไม่สนใจอย่างอื่น อันนี้เรียกว่าเป็นการกดทับหรือว่าปิดการรับรู้ทุกอย่างให้อยู่แต่ในโหมดอารมณ์เดียว อารมณ์อย่างนี้พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงแนะนำให้กระทำ แต่ว่าทรงแนะนำมัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลาง หมายความว่าข้อที่หนึ่งก็คือ อารมณ์นั้นเป็นกระแส ความคิดนั้นเป็นกระแส ไม่ไปกับกระแสอันนั้น แต่เห็นกระแสนั้นไหลผ่าน โดยเข้าใจว่าเป็นกระแสสิ่งเกิดดับ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา และไม่ ถลำลึกลงไปในการฝึกสมาธิหรือว่าการจดจ่ออยู่แต่ในสมาธิหรือว่าอยู่แต่ในอารมณ์เดียวไม่สนใจอย่างอื่น ให้ออกจากอารมณ์อันนี้แล้วก่อให้เกิดการรับรู้ความจริง ซึ่งเกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ โดยไม่ไหลไปกับอารมณ์เหล่านั้นและไม่เก็บกดทับอารมณ์เหล่านั้นไว้อารมณ์ใดเกิดขึ้นก็ปล่อยไปและไม่เก็บกักอารมณ์เหล่านั้นไว้เรียกได้ว่าเป็นการเห็นกระแสแห่งอารมณ์ที่เกิดขึ้นอารมณ์ที่ดีอารมณ์ที่ไม่ดีอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์หรือว่าอารมณ์เฉยก็ตามอย่างไรเกิดขึ้นมาก็ให้รู้ตามความเป็นจริงว่าเป็นเพียงกระแส ที่มีการเกิดดับเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างนี้เท่านั้นเรียกได้ว่าการออกจากกระแสและการออกจากการเก็บกดในอารมณ์ทั้งปวงจึงเรียกว่าเป็นมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางคือพ้นจากทางสายหย่อนและพ้นจากทางสายตึงที่ไหลไปกับกระแสและที่เก็บกดอารมณ์นั่นเอง